สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับเมษาจังในเกม The Sims สี่ กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันเสาร์นะคะ เมษาจังก็ยังไม่มีงานแสดงใดๆนะคะ ก็เลยมาวาดรูปเล่นนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเธอวาดรูปยังไงเนี่ยทำไม ทำไมมันไม่มีรูปขึ้นมา งงอ่ะ มันเป็นบั๊กปะเนี่ย ขอแก้ก่อนนะ ลองดู เออ นี่ไงเป็นวาดภาพคนด้วยนะ อ่ะลอง อุ๊ย ฝนตกนะคะ ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายแล้ว คือพี่เอมี่พยายามจะให้แบบฤดูที่พี่เอมี่ไม่ชอบ มีแค่เจ็ดวันนะคะ ก็เดี๋ยวพอเป็นฤดูร้อนเมื่อไหร่ก็จะให้มีวันเยอะๆ เพราะว่าฤดูร้อนท้องฟ้าสดใสค่ะ จะทำอะไรก็ค่อนข้างสะดวกนะคะ อ้าวมีใครโทรมา เออ ชวนไปเที่ยวไม่เอานะคะ ไม่ไป พี่เอมี่ เอ้า เมษาจังไปไหนล่ะ จะไปเล่นน้ำฝนเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ขอดูก่อน ว่ามันทิ้งรูปวาดไปแล้วกันนะคะ เพราะว่ารูปอะไรก็ไม่รู้ดูไม่ออก ทิ้งปะ เมษาจัง ทิ้งแล้ววาดใหม่ดีกว่านะ ช่วงนี้มีแรงบันดาลใจนะคะ วาดแบบ เอ่อ ถ้าภาพเหมือนจริงนี่วาดได้ไหมอะ อ่ะ โอเค พี่เอมี่ว่าพี่เอมี่จะให้ไมเดียนะคะ มาทำที่ปลูกพืชสวนหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้เขาปลูกพืชนะที่แบบว่างๆนะ เออ ก็มาปลูกพืชดีกว่านะคะ ไมเดียเขาก็ทำงานช่างได้พอตัวอยู่นะคะ เดี๋ยวก่อนระดับงานช่างเขาระดับที่เท่าไหร่แล้ว ขอดูหน่อย อืม งานช่างไมเดียระดับสอง <laughs> ทำได้ไหมไมเดีย น่าจะได้อยู่นะ ยืนคิดก่อนคิดแบบก่อน เอ้า คือระดับสามเฉย โอ้โห ดูเมษาจังวาดรูปนะคะ รูปใครเนี่ยสวยมากๆเลยนะ โอ้โห สุดยอด ไมเดียก็มัวแต่ชวนเมษาจังคุยนั้น <laughs> เป็นไงล่ะ ค้อนตีเอาหน้าเลยนะคะ ยัง ยัง ยังจะหันมาคุยอีกนะ เมษาจังวาดรูปนี้เสร็จแล้วนะ ขายได้เท่าไหร่ไหนดูสิ โอ้โห ได้ตั้งพันสองร้อยเหรียญนะคะ เมษาจังขายไปเลยมะ เอ้ย เมษาจังไปไหนล่ะ โอเค ขายรูป คราวที่แล้วนะคะ มีน้องๆบอกว่าให้พี่เอมี่ซื้อถาดอาหารให้ไข่ตุ๋นด้วย คือพี่เอมี่ก็ไม่รู้นะคะว่ามันต้องแยกถาดอาหารกันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่เอมี่จะซื้อถาดอาหารเพิ่มนะ เออ ให้ อุ้ยนี่ต้องเติมอาหารแล้ว อาหารหมดนะ เมษาจังมาเติมอาหารให้หมูแฮมก่อน โอเค เติมอาหารให้เรียบร้อย แล้วก็เล่นด้วยสักหน่อยนึงละกันนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นกับหมูแฮมเลย พี่เอมี่ซื้อที่ใส่อาหารให้เจ้าไข่ตุ๋นใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวนะ คือตอนแรกอันนี้มันเป็นของไข่ตุ๋นนั่นแหละ แล้วก็ตั้งเวลาแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนอันนี้ให้เป็นของเต้าหู้แล้วกันนะคะ อ่ะ ให้เมษาจังเรียกเต้าหู้มากินอาหารมา มากินแล้วนะคะ อ่า ต้อง ต้องกระโดดนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวมันเล็ก งั้นก็เดี๋ยวให้เมษาจังมาเติมอาหารเพิ่มแล้วก็ตั้งเวลาด้วยดีกว่านะ นี่มันกินนิดเดียวเองอะ แล้วมันก็ไปเห็นไหม โอเค ให้เมษาจังมาเติมอาหารนะคะ เมษาจังเติมอาหารนะ แล้วก็ตั้งเวลานะคะ กำหนดเวลา สิบสอง ชั่วโมงมา สิบสอง ชั่วโมงหรือเปล่าปกติเขาหิวกันกัน <laughs> อ่ะ สิบสอง ชั่วโมงแล้วกันนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ เออ ให้ ให้เจ้าไข่ตุ๋นมากิน โอเค จะได้แบ่งแยกกันเป็นสัตว์เป็นส่วนนะ โอเค ไข่ตุ๋นมากินเลยจ้า ตอนนี้เครื่องเล่นพังอ่ะ คืออยากให้ไมเดียทิ้งจังเลย แต่ว่าซ่อมหน่อยมะ ไมเดียจะได้มีทักษะงานช่างเพิ่มด้วย อยากรู้ว่าซ่อมตู้เกมนี่ซ่อมยังไงนะคะ ซ่อมแผงวงจร โอเค ปล่อยให้ไมเดียซ่อมไปนะ ตอนนี้เป็นเวลา โอ้ จะห้าโมงเย็นแล้ว ฝนตก โอ้โห แย่มากเลยอากาศ เออ ให้เมษาจังมาทำอาหารละกันนะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เซบิเย่ อะ เก็บเข้าไป เมษาจังมาทำอาหารหน่อย มันสามารถทำอาหารให้สัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะ เออ แต่ว่าตะกี้เราเพิ่งให้ไข่ตุ๋นกับเต้าหู้กินไปนะ เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องละกัน พี่เอมี่จะให้เมษาจังทำอาหารชั้นเลิศ เพราะว่าเขามีอยู่แค่ระดับสองเองนะคะ เอานี่ดีกว่านะคะ ไก่ผัดอิตาเลียนนะ โอเค เอาสักสี่ที่พอมันจะได้พอดีพอดีไม่ต้องเหลือเยอะนะคะ อุ้ยไทเลอร์โทรมาหาเมษาจัง ไทเลอร์อยากมาเที่ยวเล่น อืม ตอนนี้ยังไม่อยากให้มา ฝนมันตกอ่ะ จะทำกับข้าวด้วย อย่ามาเลย เมษาจังเขาก็ระดับเซียนอยู่แล้ว จิ๊บจอย จิ๊บจอย เฮ้ย งานอะไรอ่ะ อ๋อ งานแห่งความรัก เมื่อไหร่จะมีงานแข่งขันเกมสักที คือรอ รอแล้วรอเล่าก็ยังไม่มานะคะ โอ้ย อ๋อ มีสะบัดกระทะด้วยนะคะ อยากกินสเต็ก <laughs> เสียใจ เอ้า เอเดนโทรมาอีก <laughs> เอเดนบอกว่า โอ้โห เอเดนชวนไปเที่ยวเทศกาลแห่งความรัก ไปดีไหมอะ เอเดนอุตส่าห์โทรมา เอเดนเป็นเอเจนซี่ของเรานะ เราควรไปดีไหม แต่นี่ก็ทำกับข้าวอยู่อะ แล้วฝนก็ตก เออ คิดหนักนะเนี่ยเมษาจัง เออ ไปดีกว่ามา ป่ะ ตกลง ก็มาถึงงานแล้วนะคะ โอ้โห สนทนาเรื่องเกมกันหน่อย ช่วงนี้ฉันกำลังบ้าเกมมากเลย เอเดนรู้เปล่า จริงเหรอครับ <laughs> คือให้เมษาจังอะมาเที่ยวกับเอเดน เพราะว่าอย่างน้อยเอเดนจะได้ส่งงานให้เมษาจังบ้างนะ เออ ไปดื่มชาดีกว่า เขามีให้เราทำภารกิจด้วยนะคะ ต้องดื่มชาตรงไหนเอ่ย จริงเมษาจังก็เคยมาดื่มแล้วนะ โอเค มา อ่า เมษาจังกับเอเดนก็มาดื่มชากันแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คุยอีกหน่อยแล้วก็ให้เมษาจังกลับดีกว่าเนาะ เออ โยนกลีบดอกไม้ป่ะ อ่า โยนกลีบดอกไม้ให้เอเดนนะคะ โอ้โห ผมชอบมากเลยครับ ถ้าชอบก็ส่งงานให้เมษาจังเยอะๆนะ เมษาจังอยากมีงาน โอเค งั้นก็ให้เมษาจังกลับดีกว่าไหม เพราะเมษาจังตอนนี้ปวดห้องน้ำ <laughs> ทั้งปวดห้องน้ำทั้งง่วงนอนนะคะ กลับบ้านเถอะปะ พอละ เอ้า งานยังไม่จบ กลับไม่ได้อีกนะคะ โธ่ งั้นก็ปล่อยให้เขาคุยกันไปแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดู My Dear ดีกว่าว่าทำอะไร เราสามารถย้ายไปเล่น My Dear ได้นะ โอเค My Dear ก็บอก โอ๊ย อยู่บ้านอีกแล้ว อยู่บ้านเฝ้าแต่หมาแต่แมวอยู่เนี่ย เมษาจังไม่ชวนผมไปไหนบ้างเลยเหรอครับเนี่ย <laughs> เออ แล้วดูสิทำอาหารทิ้งไว้ด้วยนะคะ อ่ะ ให้ My Dear มาเก็บกวาด โอเค ดีมากจ้ะ My Dear My Dear ก็กินซาบิเซ่นะ <laughs> ใช้มือด้วย เออ ทำไมเมษาจังยังไม่กลับมาอีก เออ เอ้ย เอาไอ้เจ้าเต้าหู้ไปเล่นกองขยะนะ เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ ต้องให้ไมเดียมาเก็บนะคะ น่าจะเป็นชิ้นส่วนที่ได้มาจากการซ่อมแซมนะ โอเค เต้าหู้มาคุยขยะเล่นเฉยเลย โอเค แล้วก็เอาไปทิ้งนะจ๊ะ ตอนนี้ไมเดียก็ได้ชิ้นส่วนเยอะแยะเลยนะคะ อะไรบ้างก็ไม่รู้ ชิ้นส่วนหุ่นยนต์ด้วยนะ เออ นึกถึงหุ่นยนต์ของเมษาจังนะ ยังทำไม่สำเร็จเลยอะ อ่ะ ไข่ตุ๋นหลับแล้ว ไมเดียก็ง่วงแล้วนะคะ โอ้โห สามทุ่มจะสี่ทุ่มแล้วอะ เมษาจังก็ยังไม่กลับนะ โอเค ปล่อยไมเดียนอนไป เราไปดูเมษาจังดีกว่า เมษาจังเบื่อ งั้นพาเมษาจังกลับมาเลยนะ โอเค ดีนะ มันสามารถกดให้พากลับบ้านได้เลยอะ เออ กลับบ้าน คือง่วงอะ เอาหลับ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาตีสามนะ ไมเดีย ไมเดียหิวอ่ะ ไหนดูไข่ โอ้ย เต้าหู้ เต้าหู้ยังหลับอยู่เลยนะคะ ไข่ตุ๋นอยู่ตรงไหน อ๋อ ไข่ตุ๋นอยู่นี่ ไข่ตุ๋นเป็นอะไร เออ แบ่งอาหารให้ไข่ อุ้ย ไข่ตุ๋น <laughs> น่าจะขออาหารไมเดียแน่ๆเลยอ่ะ แน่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  ไปเห่าเต้าหู้ทำไม เดี๋ยวเต้าหู้ตื่น นี่ กินสิ นี่ไง ไมเดียอุตส่าห์ให้แหละ นาน กินเรียบร้อยนะคะ ดูไข่ตุ๋นกับเต้าหู้เล่นกันนะ น่ารักอ่ะ ไข่ตุ๋นอย่าเล่นแรงกับเต้าหู้นะ เต้าหู้ยังเด็กอยู่นะจ๊ะ ไปไหนละ เอ้า กลัวอะไรอ่ะ ไข่ตุ๋นกลัวอะไร ไข่ตุ๋นกลัวทีวีนะคะ โอ้โห ไข่ตุ๋นไม่ชอบทีวีอ่ะ งงมาก เดี๋ยวพี่เอมี่ว่าจะให้ไมเดียเนี่ยพาไข่ตุ๋นออกไปวิ่งหน่อยดีกว่านะ อ่า ออกทางหลังบ้านนะคะ เขาจะไปเดินเล่นที่ไหนกันนะ เดี๋ยวลองดู ไปแล้ว เดินผ่านดงหญ้า <laughs> เดินทะลุดงหญ้าไปเลยอะ ไหนให้ไข่ตุ๋นปลดปลดสายล่ามได้ไหม แล้วให้ไข่ตุ๋นไปขับถ่ายแล้วกันนะคะ
Oh, fifty.
ถ่ายในดงหญ้านี่แหละ ไม่มีใคร จะได้ไม่สกปรกนะคะ อ้าว ไข่ตุ๋นวิ่งไปไหนละ แอบมาอื้อตรงนี้ ดีมากเลย <laughs> ดีจังเลยนะคะ ไม่มีใครเห็น หลังจากที่เบมี่ให้ เอ่อ ไมเดียทำกระถางนะคะ ที่ปลูกพืชสวนเนี่ย ก็ได้ออกมาแล้วนะ ก็เลยให้เขาปลูกดอก ดอกเบญจมาศนะคะ ปลูกได้ในหน้าร้อน ดีมาก โอเค รดน้ำหน่อย แหม นายดอกไม้ เออ จริงๆยังมีอีกนะ เนี่ย ดอกบลูเบล ดอกบลูเบลมีตั้งสี่อันแน่ โอเค งั้นเดี๋ยวให้ไมเดียทำกระถางเพิ่มดีกว่านะคะ เมษาจังเล่นกับเจ้าเต้าหู้หน่อยดีมะ มา คือมันสามารถเล่นอะไรให้ขนมหน่อย แล้วก็เล่นด้วยเลเซอร์นี่เล่นยังไงเอ่ย อ่า อันนี้ให้ขนมก่อนนะคะ เมียวเมียวเมียว เสียงเมียวเมียวน่ารักจังเลย โอเค อ่า เล่นเลเซอร์ อ๋อ <laughs> แล้วก็เจ้า อ่า เลเซอร์รูปปลาด้วยนะคะ ดูสิ อ่า เล่นแค่นี้เหรอ เล่น อ้าว <laughs> ตีลังกาเฉยเลยอ่ะ ท่าทางจะถูกใจนะคะ โอเค อ่ะ ยังเล่นอีก โอเค ไปดูไมเดียต่อว่าทำเสร็จหรือยังนะคะ ยัง ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ ไมเดีย อะไรเนี่ย ยังวัดอะไรอยู่เนี่ย โอเค กระถางไปที่สองก็เสร็จแล้วนะคะ พี่เอมี่ก็ให้ ไมเดียมาปลูกเลยนะ ดูสิอันนี้งอกต้นแล้วว่าไวมาก <laughs> ต้นไม้วิเศษ <laughs> โอเค ก็พี่เอมี่ให้เมษาจังมา ร้องเพลงนะคาราโอเกะนะคะ เพราะว่าจะได้ฝึกทักษะการร้องเพลงนะ จะได้มีทักษะเพิ่มนะคะ เพราะตอนนี้เมษาจังเนี่ยทักษะแค่ห้าเองนะ โอ้โห อีกยาวไกลเลยนะคะ ก็วันเสาร์อาทิตย์นะคะ เมษาจังกับ ไมเดียก็ทำกิจกรรมในบ้านเล็กๆน้อยๆกันไปนะคะ เป็นวันหยุดพักผ่อนนะคะ ตอนนี้ไมเดียก็น่าจะมาเล่นเกมอยู่นะ ก็เดี๋ยวไว้ วันจันทร์เราก็คงต้องให้เมษาจังรับงานแล้วค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่เอมี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันดีกว่าว่าเมษาจังนะคะจะได้งานเป็นงานประเภทไหนนะ โอเค อย่าลืมกดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง siscandy ค่ะ สำหรับวันนี้พี่เอมี่ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Oh, I'm here drowning in liquor.